สวัสดีค่ะตุ้ยน้อย กินอิ่มแล้วก็นอนใช่ไหมลูก เอานอนค่ะ นอนค่ะ นอนลูกนอนนอน เออ นอน แม่น้อยหาไล่นับเต้านมเพิ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกเบิ่ง ห้า นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างล่างหก ข้างเทิงมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้มี 11 เต้าค่ะ มี 11 เต้า แต่คือบ่ออกดอกค่ะ จักมีลูกบ่มีซ้ำ เกาให้นอนอย่างเดียวค่ะ คิดแต่แม่นขี้คร้านมาเกาให้ ผู้ใดสิดูนวดให้เจ้าแท้ หือ หือ หมูบ่ทันใหญ่เนาะค่ะ โอ้ย อะไรลูก อะไร จะเป็นตุ่มอีหยังเนาะค่ะ มดกัดบ่ ยุงกัดบ่ เป็นแดงๆ เป็นจุดเป็นจุดอยู่ค่ะ เฮาดื้อเนาะค่ะ บ่อยู่ซื่อๆ หมุนอยู่พอปานนั้น ควดอยู่พอปานนั้น แม่ก็คร้านเกาตัวน้อย อันนี้เป็นลูกของกันยาเนาะค่ะ กันยาก็ฮ้องก็ได้ลูกรุ่นหนึ่งมาอยู่นำแม่น้อย อันนั้นรุ่นแรก รุ่นที่สองก็ฮ้องก็คลอดวันที่ 16 นี่แหละค่ะ 16 กุมภา มันก็ได้ลูกสองรุ่น มีนาก็ได้สอง กันยาก็สอง อีหยังก็ค่ะ พารวยนี่ก็สอง มันก็ได้ลูกคนละสองรุ่นมาอยู่นำแม่น้อย กันยานี่ว่าหันท้อง ท้องสอง มาอยู่นำแม่น้อยนั่น ไปเอามารอบแรกนั่น ท้องแรกเนาะค่ะ ท้องสองก็มาอยู่นำแม่น้อย แต่ว่ากันยานั่น มาอยู่นำแม่น้อยนี่สิเป็นท้องที่สอง คลอดใหม่นี่ก็เป็นท้องที่สามค่ะ แม่น้อยเลี้ยงหมูมานี่วันที่ 31 มีนานี่ก็ครบปีค่ะ แต่ว่าเลี้ยงบ่เป็นดอกค่ะ หมูมีแต่ตัวจ่อยๆ หมูบ่อ้วน เรียนรู้กันไปล่ะค่ะ เฮาเป็นเกษตรกรมือใหม่เนาะค่ะ ผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ อยากเลี้ยงก็ต้องเรียนรู้กันไปล่ะค่ะ เป็นไดพอได้ฮักเพิ่นแล้วเนาะ ฮักเพิ่นแล้วอยากเลี้ยงเพิ่นก็ต้องเรียนรู้กันไปล่ะค่ะ ฟังแต่ทฤษฎี ลองมาปฏิบัติลองเบิ่งค่ะ ปฏิบัติกับทฤษฎีอันใดมันจะง่ายกว่ากันนะคะ ตอนนี้แต่ก่อนนั้นฟังทฤษฎีอย่างเดียวค่ะ พอได้เลี้ยงก็ลองมาปฏิบัติเองลองเบิ่ง นี่ค่ะ เกาหลายคันหลายสีนำอันนั้น คอกเพิ่นเป็นคอกแบบนี้นี่ ปูสานใหม่มาให้เนาะค่ะ สีบาดเบิด ค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามเกษตรกรมือใหม่นี่เด้อค่ะ เกษตรกรมือใหม่เฮ็ดหยังก็บ่ทันเป็น เรียนรู้กันไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งน้องตุ้ยนุ้ยเนาะค่ะ นอนอย่างเดียวค่ะ ถ้าได้ลูก